เมื่อพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมครบสี่จบแล้วนะคะ เจ้าพนักงานจะนิมนต์พระราชาคณะหนึ่งรูปที่จะถวายอดิเรกและพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมแปดรูปนั่งยังอาสน์สงฆ์พร้อมแล้วค่ะ พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมครบสี่จบแล้วนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปการนั่งสวดพระพิธีธรรมก็จะนั่งตามลำดับเป็นแถวเรียงหน้ากระดาน ทางนี้ขึ้นอยู่กับสถานที่นะคะ ซึ่งอาจจะต้องนั่งหันหน้าเข้าหากัน โดยทั่วไปก็จะมีสองแบบด้วยกันก็คือการนั่งตามลำดับสีพัดนะคะ คือสีเหลืองสำหรับหัวหน้าแม่คู่รูปที่หนึ่ง สีแดงสำหรับแม่คู่รูปที่สอง สีน้ำเงินสำหรับ แม่คู่รูปที่หนึ่ง สีเขียวสำหรับเคียงแม่คู่รูปที่สอง หรือว่ามหาราชวังนะคะ ก็ จะมีสีน้ำเงินสำหรับเคียงแม่คู่รูปที่หนึ่ง สีเหลืองสำหรับหัวหน้าแม่คู่รูปที่หนึ่ง สีแดงสำหรับแม่คู่รูปที่สอง สีเขียวสำหรับเคียงแม่คู่รูปที่สองค่ะ สีเหลืองและสีแดงจะนั่งตรงกลาง ส่วนสีน้ำเงินและสีเขียวนั่งขนาบขวาซ้ายค่ะ โดยในวันนี้พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมนะคะ ประกอบด้วยพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารประกอบด้วยพระครูวิบูลย์ศาสนกิจจาธร พระครูพิพิธธรรมพาน พระมหานพไกร จิตตทันโต พระครูใบดีกาบัณฑิต บัณฑิตจิตโต และพระพิธีธรรมจากวัดจักรวรรดิราชาวาสประกอบด้วยพระมหานิรันดร์สุริยเมธี พระมหาอวยชัยธีรปัญโย พระมหาธีรวุฒิธีรวุฒโธ และพระมหาวรวุฒิวรวินยูค่ะ โดยเจ้าพนักงานนะคะได้นิมนต์พระราชาคณะหนึ่งรูปที่จะถวายอดิเรกและพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมแปดรูปที่ได้กล่าวรายนามไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ขึ้นมาบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเพื่อนั่งอย่างอาสน์สงฆ์ค่ะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นเสาบัวนะคะ ซึ่งเป็นเสาที่รองรับผ้าพระภูษาโยง จะใช้ทั้งหมด ห้าเสาค่ะ เรียงฝั่งเดียวกันหมด การที่จะกำหนดว่าใช้เสาบัวกี่เสานั้น ก็ดูตามขนาดของสถานที่นะคะ ซึ่งขนาดสถานที่ภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนี้ ใช้เสาบัวห้าเสาก็เหมาะสมค่ะ ขณะนี้เจ้าพนักงานพระราชพิธีได้เชิญพระภูษาโยงจากเบื้องหน้าพระแท่นสุวรรณ สอดเชื่อมปลายกับพระภูษาโยงอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่บริเวณอาสน์สงฆ์
สำหรับพระภูษาโยงนะคะ ก็คือผ้านะคะที่ใช้สำหรับสดับปกรณ์หรือว่าบังสุกุลค่ะ แทนการใช้สายสิญจน์นะคะ ซึ่งลักษณะของภูษาโยงนั้นก็ทำด้วยผ้าตากสีทองหรือสีเงิน มีความกว้างหลายขนาด ส่วนความยาวนั้นก็แล้วแต่ความต้องการใช้ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินจากพระราชที่ประทับนะคะ มายังบริเวณด้านหน้าพระสงฆ์ทรงทอดผ้าสดับปกรณ์ถวายพระสงฆ์ค่ะ ประกอบด้วยพระเทพวชิราภินันท์วัดบวรนิเวศวิหาร พระครูวิบูลศาสนกิจจาธร พระครูพิพิธธรรมพาน พระมหานพไกรจิตตโต พระครูใบดีกาบัณฑิต บัณฑิตปิโตจากวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร และพระมหานิรันดร์สุริยเมธี พระมหาอวยชัยธีรปัญโย พระมหาธีรธีรวุฒโธ พระมหาวรวุฒิวรวินยูจากวัดจักรวรรดิ วัดจักรวรรดิราชาวาสค่ะ อีกสักครู่พระสงฆ์สดับปกรณ์ค่ะ
ยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติ เตสังรูปสมุสุโข ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา วิวัจจันตุสัมปโร วินาศตุมาภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวสัพพิโย วิวัจจันตุสัพพโรโค วินาศตุมาภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวสัพพิโย วิวัจจันตุสัพพโรโควินาศตุมาภวัตวันตรายโยสุขีติ ยุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังทาสิเมอากาสิเม ยาติมิต ราจเมเปตานังทักขินังกาจาโภเปกตมโนจรัง นาวาโสโก วายาวัญญาปริเทวนานาตาเปตานามัฏฐายะเอวังเตตังยาตโยอายัญจะโค ทักขินาเทนาสังฆามิสุปฏิติตา ตังหิตายาสถานโสอุปกาปติโสยติธรรมโมอายันิทัสสิโต ตานะปูชาจกตาอุลาราพลังจเตโกธรรมนุปเทนังตุเท ปุญญาสุตานะปะกัน อติเรกวัสสตังชีวตุ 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 ทีคายุโกโหตุอโรโคโหตุ ทีคายุโกโหตุอโรโคโหตุ สุขิโตโหตุ ปรเมนทมหาราชา สัพป ราชินี สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง ปรเมนทมหาราชวรัสสะ ปรมราชินียาสห ภวตุสัพพทา ขอถวายพระพร สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทว สัพพพุทธานุภาเวนัสทธา เตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ที่เสร็จสิ้นลงไปเมื่อครู่นี้นะคะในขณะที่พระสงฆ์สดับปกรณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลังทักษิโณทกค่ะหลังจากนั้นพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทค่ะ สำหรับการสดับปกรณ์นั้น เป็นที่เข้าใจโดยทั่วไปนะคะก็ถึงการบังสุกุลใช้แก่พระศพเจ้านายแต่หากพิจารณาการเขียนคำนี้ในภาษาบาลีภาษาสันสกฤตนะคะว่ามีความหมายคือปกรณ์ทั้งเจ็ดหรือพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ค่ะ
โมลี
พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร จากนั้น เสด็จพระราชดำเนินไปที่หน้าพระบรมพระหน้าพระโกศค่ะทรงกราบ ในเรื่องของการสวดพระธรรมนะคะในพิธีหลวงนั้น จะไม่มีการอาราธนานะคะเมื่อธูปเทียนเครื่องบูชาที่กระบะเครื่องห้าหน้าตู้พระธรรมแล้วก็เริ่มสวดเลยในเรื่องของการสวดพิธีธรรมนั้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่หกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะได้โปรดให้ตั้งพิธีธรรมประจำวัดนะคะที่เป็นพระอารามหลวงสองวัดวัดละสี่รูปเรียกว่าหนึ่งสำรับค่ะในฝั่งบุรีให้วัดราชสิทธารามเป็นวัดต้นสำหรับจังหวัดธนบุรีนะคะซึ่งปัจจุบันได้รวมเป็นเขตปกครองของกรุงเทพมหานครแล้วส่วนฝั่งพระนครก็ให้วัดราชบูรณะเป็นวัดต้นซึ่งวัดต้นทั้งสองวัดนี้เรียกขานในหมู่นักสวดและนักฟังทั่วไปว่าสำรับราชครูค่ะ มีความหมายว่าท่วงทำนองในการทุกทุกตอนที่เป็นของเดิมมาแต่กรุงศรีอยุธยาได้รักษาไว้อย่างครบถ้วนทุกประการ มาในรัชสมัยแห่งรัชกาลที่สี่ทรงให้ยุบพระพิธีธรรมวัดราชบูรณะนะคะทรงตั้งพระพิธีธรรมวัดบวรนิเวศวิหารขึ้นแทนถึงกระนั้นก็มิได้ทรงโปรดให้อาราธนาพระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหารไปสวดในงานพระศพหรืองานศพที่อยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์มาจนกระทั่งปัจจุบันนี้แต่อย่างใดค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในการบำเพ็ญพระราชกุศลกำหนดหนึ่งร้อยวัน พระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีรับสั่งให้นิมนต์พระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหารมาสวดในการนี้ด้วยนะคะ ซึ่งหน้าที่ของพระพิธีธรรมที่ทรงโปรดแต่งตั้งขึ้นไว้นั้นสำหรับสวดพระบรมศพพระศพของบรรดาเจ้านายที่เสด็จสวรรคตที่วงคตสิ้นพระชนม์และสิ้นชีพพิตาไส แม้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ได้รับราชการสนองพระเดชพระคุณเมื่อถึงอสัญกรรมและอนิจกรรมก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานบำเพ็ญกุศลอุทิศให้มีผ้าไตรสดับปกรณ์ปักโกศพิธีสวดมาติกาบังสุกุลเนื่องด้วยศพ เมื่อแรกนำศพลงบรรจุไว้ในโกศแล้วปัจจุบันค่ะว่าสดับปกรณ์นี้ใช้เฉพาะเจ้านายนะคะและโปรดให้มีพระพิธีธรรมประจำสร้างสวดมีกำหนดวันตามลำดับยศและตำแหน่ง สำหรับพระสงฆ์ที่เข้าไปสวดพระบรมศพและพระศพเป็นต้นนั้นก็ต้องนิมนต์เฉพาะพระพิธีธรรมตามพระอารามหลวงต่างๆโดยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนสวดค่ะ ซึ่งในปัจจุบันก็วัดที่มีพระพิธีธรรมเหลือก็มีเพียงแค่สิบวัดเท่านั้นนะคะ ก็คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร วัดสุทัศน์เทพวราราม วัดราชสิทธาราม วัดบวรนิเวศวิหาร วัดสระเกศ วัดจักรวรรดิราชาวาส วัดราชสิตาราม วัดประยุรวงศาวาส และวัดพนมทารามค่ะ นี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ลงทางบันไดมุกกระสันพระที่นั่งพิมานรัตยาค่ะ เพื่อเสด็จไปประทับรถยนต์พระที่นั่งที่ประตูกำแพงแก้ว ข้างพระที่นั่งราชกรัณยสภา เพื่อเสด็จพระราชดำเนิน